สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคกันอีกแล้วนะคะความฝันศาสตร์ลี้ลับกับน้ำค่ะก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชคก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะและควรสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลความฝันจะถูกต้องแม่นยำหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับวันเวลาที่เราฝันด้วยนะคะวันนี้นะคะมาพบกับคลิปทำนายฝันฝันเห็นโกศนะคะหรือฝันเห็นโกศที่ใส่อัฐิหรือใส่กระดูกของคนตายจะมีความหมายว่าอย่างไรชมกันเลยค่ะเพื่อนๆคิดว่าเห็นที่ใส่อัฐิจะมีความหมายดีหรือความหมายไม่ดีคะแต่สำหรับช่องของเรานะคะใครที่ฝันเห็นโกศใส่กระดูกจะมีความหมายว่าท่านจะได้ลาภข้าวของเงินทองจากผู้ใหญ่ค่ะอย่างหนึ่งค่ะจากคำทำนายก็คืออาจจะได้รับมรดกจากญาติพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะฝันดีใช่ไหมคะตบมือเลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นดูดวงด้านความรักถ้าฝันเห็นโกศแล้วจะมีคำทำนายฝันว่าอย่างไรมาชมกันเลยค่ะดูดวงด้านความรักสำหรับคนโสดคนโสดจะมีมิตรหน้าใหม่เข้ามาเป็นข่าวดีสำหรับคู่รักที่คบกันมานานอาจจะได้วิวาห์ก็คราวนี้ล่ะค่ะแต่ถ้าสำหรับคนมีคู่หรือคนที่เป็นสามีภรรยาช่วงนี้อาจจะต้องห่างกันบ้างนะคะไม่ของคุณมีดวงที่ต้องเดินทางไกลค่ะไม่เป็นไรเนาะถึงจะห่างกันแต่ก็สามารถติดต่อสื่อสารวิดีโอคอลหากันได้ค่ะมาดูดวงด้านการงานการเงินกันบ้างดีกว่าดวงด้านการงานการเงินสำหรับใครนะคะที่มีช่วงรอยต่อระหว่างการเปลี่ยนหัวหน้าใหม่หรือเปลี่ยนงานใหม่ช่วงนี้ต้องสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนร่วมงานรับรองว่าคุณจะเข้าขากันและไปได้สวยในเรื่องของงานค่ะที่ทำธุรกิจจะมีดวงเพื่อนต่างเพศอุปถัมภ์ค่ะหรือไม่ก็คนรักหรือคู่ครองจะทำให้ธุรกิจคล่องตัวค่ะแต่ถ้าสำหรับใครที่คิดจะเปลี่ยนงานใหม่ช่วงนี้ก็ให้ระวังการเปลี่ยนงานใหม่อาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานนะคะ เลขเด็ดนำโชค สี่หนึ่ง สี่สอง เก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งเก้า สี่หนึ่งสอง แล้วก็ สี่ศูนย์เก้า ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำทำนายฝันนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะส่วนใครที่เคยฝันเห็นอย่างนี้แล้วมีประสบการณ์ในการฝันเห็นอย่างนี้ว่าอย่างไรมาเล่าให้เราฟังค่ะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ